มันไปบแดนแดนเพิ่นแปะหัวเลยบ่แม่นักักักนีหนักนนเจ้าเกี่ยวสามารถที่่จะเอาดเารมีกแดเลยเนาะย่างจเมื่อยนึงแล้วก็ทางดอแต่ว่าอยู่ทาง้นใกล้เอออืมอแต่ว่ามักบ่จะมักบ่นีกูเลยว่าเอาตัวพุธ อยู่ทางพุ่นน้ําไกอตัวนี้นั่นตัวนี้น่าเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องหยังนี่เรื่องคักนี่คักเนาะแต่ว่ามันจะไกลเหตุผลคือเรามันไกละว่าออความสะดวกว่าเราคืออันงคุนเคยคเคยอยู่ทางพุ่นหลายกว่าทางนี้บ่บ่เคยออ พี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ้สู่สู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องผู้ฟังลาวเนาะฟังไทยต่างๆประเทก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาีซาเนลอีกลพี่น้องมาพบพอกันคือเก่าพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็พาทางบ่อสิงเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบิ่งดินบดนี้เนาะเสบายดีเด้อเนาะนีเนาะสบายดีเด้อเนาะสาดีเนาะเอาสดีบ่สิง โอ้ชุดชุดเก่าที่ชุดแรกเนาะที่เห็นเนาะิชุดมานเนี่ชุดนี้ว่าเจ้าพ่อแล้วที่เรนว่างายกระชุดไปป้าไปโดนยอะเนาะมานดินม่ไปเอากระช้ยางทางไหนทางไหนเสียนไปโอยเนาะฮะเพราะว่า เราว่าเขาบโบโบเ็นทางนนนี่จากนี่ไปนี่พัวพีแปดมตรนี่หาทบ้านลังเนึงอเนาะนี่เนาะแปดมตรตรงกนแปใช้เจ้าของคนมาลวบ่เจ้าของเพิ่นหันดอยเขาเบิ่งรดพอเนพามาแนนตกลงเอาแล้วเป็นสิมาโดยลงเอาเาเบิงแน่มืน่นนะโอ้มีแต่ยังมรดพาไปสิงมเบิ่งโดยยห้าีนีเ ปนะไยังปีอุดยุ่งในหมเมื่อแล้ววสิงดเมื่อปยุงปยุงอวดที่นบ่อย่แต่ว่ารักันทั้งหน้านี่เราฟงห้บด้ยัดินินตัวดินดิน มีแต่เฮามาได้เอานลงเลยเือมเอเด้อม่่ะเือน้องอึ้งเลยโอ้นี่ว่าเือน้องอึ้งเลยโอ้ยข้าท่าไปไกลเราไทยโอ้ยข้างเลขได้ขอเกิดเน้ำเลยเนาะน้ำโมเสนไ่ยังคือเป็นกุ๊กัะ

ค่าได้ไป้อเชน้ไดบาต้นต้นมันไหมพ่อเชนรากต้นรากต้นอากต้นากวนั้นนกพอดเนตักไมพุ่นากวนี่เนาะเ่นเดนเอาลราต้นเลยกกอนึ่งอย่างๆแล้วรามต้นยกเอง่เ่นดนองต้ออึ้งมาว่าหนาทางน่า้านนจะออกทางพุ่นคนจะออกทางไม้แม่หนาทางพุ่นก็มีทางเลยอืมนเดิ แมนแมนนีกแมนนีกกับไปนักสาไฟเห็นบ่แมนด่กันตรงไดนนน้นึ่นักี่นี่ตื่นนะคนนน เด่นแด่นพนปหัวเลยเนาะแม่แม่ลักลยลักท่านอ่ะดยวเกี้วพดเกี้ยวเาเนาะ้แ่ลากลยแม่ลากมหัวเลยสามชิปหักสามเลยไม่หูแม่สามชิปแม่สบายหัวเลยสบายหนินะสบายไม่หนบายไม่หนิสบม่หนเกี๋ยวไปเดี๋ยวไปเป็นห้องหองกัน

ยังจุดมื่อยนึงแล้วก็มีไปพ่นเลบนีเือได้ดสาเือนเหนได้ด4า้ลยเพราะว่าเห็ดพังมายนีได้ตัวนั้นตัวที่ว่าเาไปเบื่งอยู่พุ่นแบบสุดหัวพซองเลยซุด่ตัวนี้สามสิบุดห่วหอ้งเลย 30ค่าเจ้ามักอยู่ไก่คนถือจอกแล้วน้ำในดอไฟนี่ก็เลนน้องนี่ด้ยไฟนี่นะหัวเจ้าไก่เนาะตอนนี้ห่งใกล้นี่บอลเจ้าเองนี่พะเชนเจ้าหัวจะเล่นไหนไฟเพิ่นห่อยนึไฟเพิ่นหน่อยนึงเล่นจากนี่ก็เข้าหันเลยเออนี่น้่พี่น้องเนาะสบายเนาะไฟฟ้าเนี่ยมันมีคนหลักเนาะ บงทีน่อีกว่มีคนหลักเนาะมีตัวนึงอีกบ่ี่เอาแสนเศร้า่ะนะเรียว่าเบื้งตีนี่อยู่พอว่าแล้ถ้ามันกลมันลายพวกันไลเบิ้งกาเขากับขึ้เขาบวไดเข้ากับไดปืนในตัวนั้นเนาะโดยเขากับเขาทำตัวนี้อย่างนะนี่ก็ได้อเบ้ตใครสนใจก็ติดต่อทางเราได้ตาเบิ้องเพรว่าเรานงเนาะใครอยากได้เนาะนักลงไปทังพูดอีกเหมือนบอกว่าทางเขาเข้าไม้เลยมอเรียงไบเลย ไปยืนคุยกันอยูโฮมโดนโดนเนาะชาามนะวันนี้เรายัง้วันเราพาได้บึงอยู่ดิมาวัด้นมาเลยขึาเล้าเลยขึ้นมาเล้นเลยขึ้นมเลยขึมเลอมาเลยขึ้าลยขึนเ้นาลยขึนยขาเย้นาเลาเนาเลาเนาย้านมานมาเอยู่้นมาเลยนายนมาล้นมายขมาลมาเลยขึายมา เพราะว่ามันมีทางขาทางออกว่าด้ยีทางเ่้แปดแปดเมตรบ่ทางนะโอ้ทางแปดเมตรเสานี่ล้วว่าเขานี่นี่ปลักไม่ปอ้เด้มนดูคนเด้งถุนบัตรผมได้พอนหั่วได้ว้างแล้วพุกว้างได้สร meters, meters. ับข่อยขกินว่ะตัวนี้กับโกนี่

เพลงเพลงนวตาเอ้ประมูลประมูลเนประมูลประมูลเพลงนยไนเออเประมูลเสือป้าิงเะพี่น้องเลยเนี่จวดลเรี่อเสือมานบ่มเกบอมก่อนเด้ออเาะลอตเตอรี่ที่ตเร์ใบประจักสได้บาิงไมาเบิ่งได้บาทนี้ กล้รือไกลไกลติบเลยนะวไกลติบเลยนะถามมึงยเนาะเลยแต่ว่าเรื่องทีมก้วงามสิบคูณสามสิบคูณสาิบค่อยตอบครับเดียวคักบอจะรสนี้ก่นีกแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เพื่อนกรทังบอสิงอีกเนาะเลย สิงา์ลวสิงห์มาคว่สิงหว่าโอเคเข้ากับสว่ว่าเงินพอเข้ากันรุ่งเากันกับนักเพินมาแต่ตอนนี้ว่า่ายังเดืออยู่หกพันเนาะเดือยตอวนี้เดหกพนทตัวนั้นหาหมื่นาหมื่นสมแต่ว่าชิมหาคเศร้าตัวน่ะชิมหาคูณเศร้าจางกันไรขันมันนักใส่ตัวนี้ได้สองตัวสองตอนเลยสองตอนเลยอันนั้นตอนเดียวอันนี้ได้สองตอนแบ่ง ช่องตอนกันยังลื่นกันอยู่อีกชิปเมตรถูกโอ้แต่แต่ผู้น้อผู้มีเพันอยู่ต่างประเทศอ๋อไปเท่าทางก็ได้ไม่ได้ก่วงได้เลยไม่ได้ไม่ได้บ้างไม่ได้พร้อมเลยเจ้าขยันนลยเจ้าคนใดช่วยรักอันใดยังทางสวนรู้ได้สวนเพคนเพี่นจะจ้างมีงานทำอีกเนาะแต่ว่าเขาอีกทีทางสวนทางยังบ่อถึเนาะ อยู่ฟังพูดได้ที่มีตูปแต่ว่าเรื่องเรื่องน้ำในก็โอเคอยู่พอสมควรตามที่ว่าทั้งน้ำที่ว่าเคยทางแห่ทางพ่อนอเืงนี่สะดวกสบายน้ำไหมเนี่ยผมจะใส่ในเราคนเดียวแล้วมันอยู่ในป่าที่จะทำน้ำก็แห้งกันเลยเนาะก็แห้งทุกคนคัดคักเลยใช่ไหมันมันโควิดอย่างนั้นหนึ่งมาไมีไฟเป็นไฟโอเคอยู่หนึ่งกต่ไม่ถึงว่าอยู่เดียวเนาะมีเฮือนแลนะกับมีหมูมีพวกอีกมีหมูติดเลยเนี่ยก็ได้ โอ้ยม oh, so sure oh. no. no. yeah. right ันถ right. uh ือ huh. กับเล่าทีแล้ว uh ก็อยากอยู huh. ่ใกล้คนเป็นยังไงอยู่ใกล้เป oh, ็นคนบอกว่าเดี๋ยวถามมาด้วย่งลองบอเซนถามทางรือบอเซนอยู่ท้งพุอนใกล้จะมากบ่จะมากบ่ตันี้รู้เลยว่าเอาตัวพุทธเอาตัวอยู่ท้งพุนน้ำไกลอตัวนี้นั่นตัวนี้เดิมเดิองหญ่เรื่องอย่างนี้เรื่องคลั่งหนักเนาะแต่ว่ามันจะไก่ ผลพื้นามันไก่ใช่ไหมความสะดวกว่าเราคือึันดึงคุณเคยมีคำพู่อะไรบ้างทั้งนี้บอกบอกเคยขอบคุณแบบมีผูู้้จักในบ้านเราเองอะไรกันเนาะก็นี่คือเขาให้เรามาเบิ้งก่อนนั่นแหละอย่างว่าเขาอยากพาเรามาเบิ้งก่อนก่อนเขาสิคนเผาสิตัดสินใจนะตัดสินใจกันแล้วาพาเราเบิ้งกันนี่เพื่อให้เราเห็นน้ำกันนั่นแหละพี่น้อยเนาะแต่ว่าเรื่องคักนี่คักเราอะ ทีเด็ดเราโบกขากคือมันไกลพอแล้วก็อยู่พื้นที่แห่งนั้นถามเราเนาะแห่งพค่ะว่อันให้เราบางเบิรงโบกขากไม่แต่เขาสมทบเงินพอแต่จังชื่อเอาตัวนั้นเนาะขันตัวนั้นนี่เพิ่มอีกเก้าพันเนาะเดินขากเนียนโากเนาะดินงามเนาะห่วง อยู่นี่นี่ห้อยปุ๊กกระตูปน้อยปลูกมันพ่อมกไไ็ได้ได้นี่มัน่วง <laughs> เด้เอาดีได้ดินดงอีกงามแน่ห <ez S 1> มายว่า,<ค>าส่วนลายเจ้า<ป>เ,เาจ้าไปที่ผ่านมาการการใช้ชีวิตของเจ้าอะนะแบบเจ้าไปค้าขายหรือว่าหาอาหาน,านี่มาเจ้าไปขายทางไหนหลักๆอะนะไอๆๆนะ้ในมะาหนองพ่องคนละอยู่พุ่นเนาะส่วรา่ากเรามาฮอดแทนเรามองกันยังวันได้คำว่าฮอตพี่เคืชินบ่ โรงเรียนเราก็ยังบ่เคยมาหอดเนะวะเราหอาจากหอไก่เราบ่เคยขายนะเราบ่เคยเลาะขายว่าไงว่าถ้าได้เครื่องขายก็บอกกล้าเอาไปขายนี่นะเนาะคนบ่ดึงบ่เคยนะแต่ว่าเราเราเราเลือกบอกว่าที่จะเอาบอกว่ามองมองที่ว่าคุณเคยคุณชินก่อนนะแต่ว่าเผื่ออนักขุดงได้วอสิ่งนี้คิดคิักๆตอนนี้เนาะรวมท่านได้ตัดสินใจเอา อันนี้คือบุตรชื่อมนีเนาะแล้วกับบุตรชื่อไวไวนี่ทาเงินพอได้จังมาถามเจ้าอีกคนนึงเนาะอันนี้มันนี่คือพามาเบิ้องนี่เนาะระวางทีมอนนี่กับตัวนั่นเนาะระวางช่องหมอกมาเดินทางทีบนนี่นี่คุยมันงคั่งมั่อยู่แลเพื่ออนาคตเฮาอยู่ใส่ก็อยู่ได้ตังสองเนาะทั้งพ่อเราหพันเจ้าของทีแล้วก็บอกว่าไฟนี่เพิ้งทีเด็กกเขาได้อยู่หขนาะเดินทาเราก็ยังไม่ได้ใส่ไฟแต่อยู่นี่นี่ไฟได้เลยถ้าว่า ขอใส่น้ำเจ้าของเพื่นก็ได้คนนี้นถ่ายรู่บนนี่ระตอบโจทย์เรื่องไพเรื่องย่างชวายเรื่องน้ำกับทีก่วงนะแต่จะปลูกมันยังได้ให้กระท่อมน้อยด้วยปลูกม้ทั่วมะแตงเนาะจะว่าออกไปนี่ใกล้ๆจักบอนขายก็ได้อ๋อทางมาเลยนี่ข้างมันทักชื่อของค้นดูได้นะอัอม่ได้ม บมาแล้วมีแต่เขากับยังคุยกันเอถ้าว่าเขากับแบว่าตามเล่านะเราเบือนตันจิใจเนาะใจเล่ากัให้เราคิดก้อนเลาก็ได้เลากับางที่เราไปนอนคิดเลาเสียใจแล้ากัคิดที่เห็นภาพที่ตาเนาเปลี่ยนใจกันีเนาะคิดบงก้อนแต่วมือนี้เข้ากับผาเรามาเบิ่งก้อนเลย ว่าชีได้หู้ว่าเราสีเอาหมองไหนจาเงินพ่อนะคะจังถามเราอีกคนึงเนาะตอนนี้คือตอนนี้กับงบเขากับรุมรวมกันแรกคือสี่หมื่นสี่เนาะรวมทั้งมดเป็นยังไรสี่หมื่นสี่แต่ว่าเอาทีตัวนี้นะหกพันแต่ว่าเอาตัวนั้นนะเก้าเนาะเก้าพันี่เก้าพันเป็นพ่อบนนั้นยังขาดลายจะไม่ได้ทีน้อยบอลนี้ขาดน้อยจะได้ทีราย อยู่บนสบายใจอยู่บนี้บปสบายใจอย่าเล้วแต่ตัวนี้เนาะอยู่บนนอได้ครับทีอยู่ได้เนาะขับใจแอนยังมาดอขับใจอยู่เนาะขับใจอยู่เนาะเอาที่สะดวกสบายแล้ว กับเราคิดก่อนโดยเก็บมาเบิงเอาก็ยังบริสุทธ์ตอนนี้เนาะเอาผมพาเรามาเบิกข้าก็บคุณคําตอบจากเราบ่าเราคิดแบบไหนเนาะก่อนนั่นเราเคยไปเบิงแล้วบ้างเคยเบิงแล้วอยู่ใกล้ๆขอน้อยอยู่อ่ะน่ะชาวบไกายแต่ลนกับยูหันอ่าอยู่ใกล้กันเลยแล้คุณเคยสั้นซะยูหันอาทีบแล้วเมื่ไรกับคือชวนลายแล้วอ่ะคุณเคยทังเขียนด้านหินของเรากับเมน่าว่าคนชุนลายคนทีบ้านนั่นกับฮู้จะหลายบ่ะทางนี้มีมีคนฮู้จะบอชาวบ่มีคนฮู้เลย เพราะว่าลักๆนี่ทั้งบอสินบอสิกนี่เราเป็นคนบ้านหนองสะพังแม่นบอสพอก็อยู่บ้านหนองสะพังพ่อเราไม่ได้เราคือว่ามาขึ้นอยู่กับบ้านนี่เนาะคือไม่ได้คืว่าเราคิดไว้บอกเราอยู่จะมะขึ้นกับบ้านนี่นะแล้วเราอยู่จุดใกล้ใกล้นะเนาะเขาเขตนะเนาะเป็นบ้านเราแล้วอยู่เขตกลางลนี่มันขึ้นกับบ้านหนองเนก็ ก็คือบ่ยังบ้านึ่งอันนี้เห็นขึ้นอันใดขยะใต้เออผักขยะผักขบะนองสะแล้วเพื่อนเอิญบะนองสะขยะบะนองสะขยะใต้แล้วแต่กลางมองน้องเย็นอ่ะกลางแล้วก็มองว่าชิงยวนเนื้อแต่ว่าขึ้นกับในบ้านอันเดียวกันเบิ่โอ้ในบ้านเดียวกันอันเฮื้อในบ้านเลยมีฮันค่ายใหญ่ตรงข่าวโรงเรียนน่ะในบ้านใหญ่เลยนะเออในบ้านชาว่าบะชิงชื่อนี่กับเพิ่นเซ่นชาวนาสิงชื่อตัวนั้นกับเพิ่นเซ่นคือเก่าอืในบ้านอันเดียวกันอ๋อในบ้านเดียวกันโดยโดย ว่าือของนั่ก็ึ้นกับบรรดาภักงญาจันเน้เนาะบริข้วันองค์ภางเอาหมาือว่าคู่คำตอบจากทางบอสซิงเพิลนจะเขาจังใดกก่เขาจังถามม่อีกคีนึงนอบ่ฮนอดเงินพ่อคนละเนาะเออสำหรับว่าเอากวอนจะใจกับข้าก้อนบ่ารถามแล้วข้าก้อนตะกุน เลื่อนล้มแข่งเลยบ่ตะกู้ตะกู้ว่ะตะกู้ตะกู้ตะกู้นี่นายชื่อชมชอบอิงแจ้กเหเนาะให้นางตะกู้เอรอตะก้ยินเนาะมันขาดหน่อยเดียวมันไได้เป็นผู้ชายใจดีบ่่ได้ยกเลยเอ็นบอสเรื่องบาทเรื่องเรื่องกีบดิยหนึ่งบาทเนาะยอมแล้วเรื่องกีบแล้วเนาะกีบก็ได้แต่ว่า ตอนนว่เาทำไดก็ได้นะวัีเนาะได้อยู่เก่าพัดฮมัวยังขาดเก่าพัดเก่าพัดกีบเป็นบลาอก่พกบ็อกกาแฟก็ยกินซ้ออีกบอกาแฟกระป๋องนะแกป๋องกับพ่อ X12 โอ้ยอนกคาราบาลซะคาราบาลบล็10ัแมนก็ได้อยู่ันเวียดได้อยู่ได้อยู่1 0เวียดเนาะ0 0 0แต่หันคนลาเราไม่ได้เลย ห้าบาทช่ได้ด้วยาบาทช์สิ้นสิบพสิพันได้อมองเนามาเป็นย่งคอคอพันนึ่งคอพันหนึ่งคองเนาะอันนี้คือเองกันเองวะอ่อจาวนันบอสิงเลือกคิดคิดคิไม่คิดหนึ่งทงขนเพราจะเอามองไหน อ๋อทั้งหมดเลยใช่ยืนยาคนเก่าเนาะยาคันเก่าครับเดินม่ทันหันคือเก่าทั้นั่นคือบอกนั่นหันเป็นจังไรก็บอกให้พ่อแม่พี่น้องประดุงฟังเลยหนึ่งคือมันใกล้อะนะสองความสะดวกสบายเจ้าดึงเคยกับคนอันนี้คือเหตุผลของเราเนาะสามนี่คือเจ้าได้เครื่องของไปขายนี่เจ้ากู้จักเจ้ากกล้าขาย ซี่ยูนี่ได้เครื่องไปได้เครื่องมากกับโบก้าไปขายบูจะคนกินคนเดียวกับโบไวได้นอกจากบูมาเป็นขี่ยังคูหนึ่งหรอพีบูแล้วเหรอวันนี้มาจะใช้นั่รนะบราณานี่ยใครมาให้นะชื่ออยู่วะจื่ออยู่วะใครใช้ในวงยุ่นี่ใคงคนไหนจ้นคนไหนเอาจ้ากะไ้จื้ออะไรโราณเนี่รอบหน้าขวนะ ใครเราไม่อยากซื้อแล้วเราบูจูไม่พรผู้ว่าอย่นี่มเนเราเพราะจูหบจูเปว่าคือเราหู้ได้คือดรานหนู้ตอนนี้เลยกะเแบบลืมไปรวดทียน่ะนะคือไยามต้นน้องเด้อไายามจำไม่ได้อคนหึ่งนภัยเพราะว่าเป็นไัยลักษณะแบบจำไม่ได้ให้เนาะอน ให้ผู้ใหญ่เพิ่นดีใจใหผู้เพิ่นซ้อยเฮาให้เพิ่นดีใจน้ำเัมนน้ให้เพิ่นให้ให้เบิ่งหน้าน้ำเวลาไผมาเนาะเมาสิไเจอมาเจอมาเปพืไดนบ่ได้ก็บอกตามที่เฮาเห็นนั่นแหละอ่าสมมุติว่าคนเอาปลาเจ้าไปรถไปเฮ็ดแนวบ่ดีตามหาเขได้เนาะเจอไผอะไรที่คือสมมุติผู้นี้เอาซื้อยาไม่กินดดจะเมายาไผ โมยาโมแซนกระปุกวันเนี่ยยาสบู่กระปุจังโมยาไปไปดิจัมยากระปุได้อีกมาไปซื้อมาอีกอ้าวเนาะการลดบาทงานจ่ายจืดนะเนาะอย่าืดมาเป็นโฉมเลยเอฟซีรุ่นเบิึงอยู่ไดยนี่เออเอฟซีเป็นโฉมนะเราอ่านได้ยิอมแท้ยุ่นหนวดทั้งเคิงนี่แต่ทั้งรูมนี่โบแท้เราอ้าแล้วเป็นยังเอาอเดี๋ยวถามแลาเบิงเป็นไงเออ จง้ราวตัวนี้จงจงตหนตัวนี้ว้นี้นี่อทยุเราแล้วควคมมาคมบอบของคนเฮาเนาะมันกับบุคคลกันหมดเลยเนาะโดยโดยบุคกันได้ี่อ้อาเนาะมวเราให้สร้งไอ้บซมาตั้งไว้ผมเจ้านี่ยห่วยข้าขึ้นแล้วที่เนี่ยบอกยังว่าท่าตัวเนี่ยมาจงไว้เนี่ยนี่วะ เดี๋ยวบอกสิการเมืงควบแล้วแหละขึ้นชอบอะไรความมากของคนแมันกับบวกเครือกันบวายกันเนาะแต่เนาะจม่ได้ว่าเฮาแต่มันสะอาดสะอ้างเนาะเอาว่าเฮ็ดเฮ็ดดีกับพ่อได้ตัวสิงวายได้โดดน้าท่วมหัวเปรอะหมวกใส่เลยหมวกกันยับเผาใส่มันเหี่ยวกันทีติดเลยอันนั้นแนวมันยังติดกันเนาะแมนต้อง จะกว่าเราบริษัทต่มันจักที่ซะเมื่อไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยว่าน้่าเลยว่าหนามุดแต่ว่าหากปล่อยมันแห้งแม่นบ่อเหมือนกันบานีงเนาะเราทาเบิ่งน้ำกันมาจังใดเนาะบางทีหอดมื่อนั้นเราอาจจะเปลี่ยนใจหรือว่าเราเปลี่ยนใจกับขึ้นกับเราตัวนี้เนาะเลยถ้าเราเบิ่งแล้วเนาะแม่นถ้าเราเบิ่งในช่องมองเลยกินทั้งช่องเลย นี่เพิ่นกะโบได้ว่างไหมมาเบิ่งโบเอากะเพิ่นกะโบทั้งค่ายเนาะเพื่อนคุเนาะแม่นคนณลืมเคลื่อนกพาเพิ่นมาเบิ่งก่อนเนาะแม่นมื่อนั้นหันเพิ่นพามาเบิ่งกับตัวเองมื่อนี้เพิ่นบ่ว่างเลยบอกให้ทางเฮากรบป๋องเซนทั้งกระป๋สินมาเบิ่งโลดแล้วว่าถ้าเห็นว่าที่ว่าจะเสียบบ่เออเมื่อนั้นเสียบเจ้ากระป๋องเซนไปใช้เหรอเนาะไปเลยเนาะเปิดเปิดเอากระจบรถมาวันนี้เดียวเราไปน้ำร้อนด้วยอาล่าเนาะเออน้ำก้นกระป๋องท่าน อ่านาพาเบิงเลาะเบิงแถ่นี้แหละเนี่ก็เบิงแล้วก็มี่คือดูรุมพุทธมีทั้งพระคุท e x t e r n a l กับแม่มัดเราอยากถ่ายรูปแต่ว่าเป็นถ่ายตอนใหญ่แล้วนะตอนเนี่ยเดือตอนที่ว่าแย่กันนี้แหละตอนเดียวนี่ตอนที่ว่าราคาแบบย่ำเยาวราคาแบบนั้นเนาะมาซาตานนั่นแหละนี่เนาะมาสั่นครับได้ครับวันนี้เนาะครับได้คบวันนี้ตัดสินใจเลยเด้เมื่อไห่บัตรเมื่อไห่บัตรเมื่อไห่บัตรเมื่อสิหนึ่งก็

ตอนนี้กระพากันมาเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อะไรเนาะจ้าที่ดอกที่ดินพี่น้องเนาะจ้างบอสิงพี่น้องอ่าแปลงที่อ่าที่กาไว้เนาะพี่น้องเนาะสามสิบคูนสามสิบเนาะราคากะฮู้เลวเนาะแต่ว่าอหาหมื่นพี่น้องเนาะแต่สามสิบคูนสามสิบเนาะแต่ว่าจ้างบอสิงว่าว่าอ่าถ้าพูนทีอ่าเดิอจใจถ้าที่เดือดตัวนั้นพี่น้องเนาะแต่ว่ามื่อวานเรากะเไปหอนพรงนั้นอาจจะเปลี่ยนใจกันมีเนาะพี่น้องเนาะเอาสรากก็นี่ทำลาบไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะ กดติดตามคลิปต่อไปเด้ไปหน่อยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้ด้วเนาะสำหรับคลิปนี้ลาบก่อนแล้วเนาะอ้าวกับคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเองเนาะ